กะเบิง ใหญ่นะจ๊ะแฮงใหญ่เลยพี่น้องโอ้ย บ่เข้าใจ นี่คืออีหลีเด้อเพิ่นเฮ็ดใหญ่ขนาดทั้งเทิงนี่ชั้นสอง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะ มื้อนี้เนาะ Oy Sau Ubon Channel จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะนี่เห็นบ่ มื้อนี้เนาะจ้ะเฮากินอาหารเช้าแล้ววันนี้เฮาก็สิมาออกกำลังกายย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เป็น มันก็สวยงามนะจ๊ะ งามจ้ะ วิวทิวทัศน์ ข้างขวาก็เป็นแม่น้ำเนาะ เฮาก็สิย่างไปพู้นจ้ะมื้อนี้สิไปเบิ่งโบสถ์เก่าเนาะ ก็ไกลเติบเลยจ้ะประมาณ3 กิโลได้ดอกจากนี้เนาะ โบสถ์แรกเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเฮาสิบ่ไปรถเลยจ้ะมื้อนี้เฮาสิบ่ขี่รถเฮาสิย่างเอาเนาะ มันเป็นการออกกำลังกายไปนำจ้ะย่างไปเบิ่งไปเรื่อยๆ งามจ้ะบรรยากาศก็ สำหรับ Oy Sau Ubon ก็ค่อนข้างสิเย็นนิดๆนะจ้ะเพราะว่า ลมมันแห้งจ้ะ แต่ว่า อีพ่อเพิ่นก็เย็นสบายดีแล้วแต่ว่า Oy Sau Ubon ก็ ออกสิหนาวๆแล้วจ้ะ จั่งใดเฮาก็ย่างไปนำกันจ้ะเบิ่งไปนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใดงามบ่ วิวทิวทัศน์ อยู่แถว เทมารีนา เบิ่งงามเลยจ้ะพี่น้องอันหน้านี่แหมอันอยู่ฟินแลนด์นี่เนาะ อันนั้นอยู่ในเมืองเลยจ้ะ สิบ่มี อันนี้ค่ะเป็นที่เขาออกกำลังกายกัน คนกับอีพ่อ คนหาปลา พายเรือเล่นเนาะ ไปกัน อันข้างหน้าก็เป็น ศาลาสำหรับคนมาย่างเล่นนั่งพัก หอนพักเมื่อยเนาะจ้ะ น่าฮักเนาะ นี่จ้ะเฮาสิไปข้ามสะพานนี่เนาะ ไปฝั่งพุ่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอัน ที่เฮาสิไปเบิ่งนี่ คันอยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะจ้ะ แต่ถ้าไปรถก็ต้องไปไกลจ้ะ แล่นรถไปไกลมันโค้งเนาะ แต่ถ้าเฮาย่างนี่มันก็สิสามารถที่ ย่นเวลาได้ไกลจ้ะเพราะว่าเฮาสิ อันนี้เขาเฮ็ดให้แต่คนย่างนะจ้ะเขาบ่ให้รถแล่นนะ ไปกันจ้า เฮาสิขึ้นบนสะพานรถไฟนะจ๊ะข้ามไปฝั่งนู้นจ้ะ จ้ะฝั่งแม่น้ำที่เฮาสิข้ามไปนะจ๊ะเฮาสิข้ามไปฝั่งพุ่นจ้ะ นี่คือสะพานจ้ะพี่น้องสะพานรถไฟ สะพานรถไฟ เมืองนอกเขาสิเฮ็ดดีเด้อจ้ะ ข้างสะพานก็สิเป็นเฮ็ดให้คนย่างแล้วก็ รถจักรยานเนาะ เพื่อสิข้ามไปอีกฟากหนึ่ง บ้านอยู่เมืองนอกที่บ้านได้ติดแม่น้ำสิราคาแพงเด้อจ้ะพี่น้อง แพง เพราะว่าคนเมืองนอกนี่เขาสิชอบหลาย บ้านได้ติดแม่น้ำติดอิหยังสิ เป็นบ้านมีราคาเป็นบ้านราคาแพง พูนจะทางเฮาสิไปเนาะพูนจ้ะเฮาสิไปทางพูนเนาะ ที่รักจ้ะ อรัตตวะฮะ จ้ะพี่น้องตอนนี้เฮามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ สะพานแล้วเนาะจ้ะเมื่อก่อนเฮาอยู่ฝั่งพุ่นจ้ะนี่เฮาข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเนาะ ไปจ้ะเฮาสิไปเบิ่ง castle เก่าๆกัน เงียบสงบเลยจ้ะเป็นตาตกปลาดีๆเนาะ <laughs> นี่เด้อจ้ะเวลาคนมาย่างเขาก็สิให้คนมาพักนั่งพัก ก็สิมีหม้อง คนมาย่างแต่ละคนก็สิมีอาหารมากินกันเนาะเฮ็ดให้เขา มากินแบบปิกนิกนะจ๊ะ อีกฝั่งของแม่น้ำก็สิมีบ้านหลังงามๆหลังงามๆคนเขาก็สิน่าผู้ใด มีพักร้อนก็สิมาหานั่งเล่นนะจ๊ะ บางคนเขาก็ตกปลาพู้น castle ที่เราสิไปเบิ่ง อยู่พุ่นจ้ะแนมเห็นวิบๆอยู่พุ่นเนาะ อยู่พุ่นจ้ะอีกประมาณครึ่งกิโลได้ดอกคือนี่ พุ่นจ้ะพี่น้องทางเฮาย่างมาเนาะจ้ะ เฮาย่างมาเรื่อยๆจ้ะ พุ่นนะหม้องที่เขาจะเฮ็ดให้พี่เปิดให้คนย่างแล้วก็ ย่างเมื่อยแล้วก็ไปพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ย่างไปอีกเรื่อยๆยังบ่ทันฮอดจ้ะ พอ จิ้งหนองจิ้งหนอง อันนี้บ่รู้ว่ามันเป็นหน่วยหยังเนาะจ้ะนี่เนาะ แต่ว่าเต็มต้น อาจสิบ่เป็นหน่วยหรือว่าเป็นดอกหน่วยแล้วจ้ะแต่หากบ่รู้หน่วยอิหยังมันกินบ่ได้ดอกจ้ะแต่ว่า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันสวยงามเนาะ นี่เรือที่เขาเจ้า มีเรือเขาก็จอดไว้นี่แล้วจะเรือน้อยสำหรับหาปลาไปตกปลา บรรยากาศร่มรื่นขนาดเลยจ้ะ ฝั่งเป็นแม่น้ำฝั่งพู้นมีแต่เรือนหลังงามๆเนาะจ้ะ หลังใหญ่ๆงามๆต้นไม้ม่วนนี่ เป็นหลาย สิเป็นร้อยกว่าปีเลยเด้อไปท่องเบิ่งท่าทางนี่ ต้นใหญ่คัก อันนี้เป็นรถ ที่พวกทหารเขาใส่กันเนาะจ้ะ รถสไตล์ม่วนนี้มาจากรัสเซียเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ที่ฟินแลนด์ใส่นี่ก็เป็นของรัสเซียเด้อจ้ะเอามาส่วนมากสิมาจากรัสเซียเนาะ สิเป็นรถถัง แล้วก็พูด เป็นปืนที่เขาเจ้ายิงกันเนาะ อันนี้ของจริงนะจ๊ะนี่บ่แม่นของ เล่นของจริงเลยจ้ะนี่ เขามี เข้ามาแบบนี้นี่ แต่ว่าก็ใส่ได้จ้ะนี่ไม้ของใหม่ได้จ้ะนี่ บ่แม่นของเก่าเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งล้อมันนี่ยังใหม่เอี่ยมอรไทยอยู่น่ะ ทุกอย่างของจริงจ้ะพูด จอดกันเป็นเรียงแถวอยู่พุ่นจ้ะ ของพวก ทหาร ใส่แต่ว่าเขามาเก็บไว้นี่เนาะ เขาเฮ็ดคือพิพิธภัณฑ์ที่จริงนั้นใส่ได้เลยจ้ะ แล้วก็นี่ อีก เพิ่นมาปืน หล่อยังใหม่ๆอยู่ นิดนิ้วพอเหรอจ้ะ
This
This is
I think this some kind of bridge or something you can driving over river, and this one small boat for what you can run over water.
yeah อันนี้เป็นเรือ หน่อย เรือหน่อยนะจ๊ะเพื่อว่าเกิดหยังเขาก็ไปทหารก็ขี่บนเรือ เรือหน่อย อันนี้สิเป็นแบบว่า เฮ็ดเป็นสะพานข้าม แม่น้ำเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะนี่ อันนี้ ก็สิเป็น รถเนาะนี่ใหม่ๆอยู่จ้ะพี่น้องใหม่ๆอยู่นะจ๊ะ แม่นเบิดอะจ้ะ มาจากรัสเซียจ้ะ แต่ว่าฟินแลนด์ก็เคยบอกว่ารัสเซียมีแต่ของห่วยๆเพิ่นว่า แต่ที่จริงแล้วเพิ่นก็เอาของเพิ่นใส่เพิ่นก็สมัยเพิ่นก็เอามาจากรัสเซียจ้ะ นี่แม่นเบิดพวก ปืน มีแต่แบบอย่าง จัง เอามาจากรัสเซียเบิดเลย อันนี้ สนุกว่าสิ อันนี้รู้สึกว่าสิใหญ่เนาะ นี่จ้ะนั่นโบสถ์ที่เราสิมาเบิ่งกันนะจ๊ะ ไปจ้ะ นี่บริเวณเนาะ สวยงามเลยพี่น้อง โอเคจ้า บัดนี้เราก็สิเข้าไปเบิ่งนะจ๊ะเข้าไปเบิ่ง นี่จ้ะ ไปตามอีพ่อไปเลยจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นที่ฝั่งที่เขาเก็บปืนนะจ๊ะ นี่จ้ะหาเข้ามาในบริเวณโบสถ์แล้วเนาะ นี่คือบริเวณโบสถ์แล้วจ้ะ ก็เป็น บริเวณข้างในเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งในกันจ้ะ นี่จะโบสถ์ที่สมัยก่อนนี่เนาะ ก็อันนี้ก็ จะเบิ่งว่าเพิ่นเป็นแผนผังแบบเป็นแบบใดเนาะจ้ะ สมัยเพิ่นมาเฮ็ดก็ ตอนมีสงคราม1460 อันนี้1460อันนี้1639แสดงว่าเราถ่ายมาจาก ตอนจบมาหาตอนต้นนะจ๊ะนี่พี่น้องเพราะว่าเขาทางนี้182บ่ อันนี้โบสถ์ ตัวนี้ นี่สิอยู่ใน81836จ้ะ เนาะ อันนี้ก็สิเริ่มใหม่ขึ้นมาจาก1900 1900อันนี้1956อันนี้คือ1956นี่ใหม่ อันนี้ปี2009จ้ะ นี่แม่ใหญ่นี่เคยเป็น president ของ ฟินแลนด์เนาะ เพิ่นพากันมา สิรู้สึกว่าสิมาบูรณะอิหยังไงนะเนาะจ้ะ โอเคจ้า นี่จะพี่น้องเฮาเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เนาะก็จะมีขายของ ที่เฮาเห็น ก็จะสวยมากก็คือ เฮ็ดเป็นของซิเวนเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็คือกันนะจ๊ะ อันนี้มันคืออิหยังก็บ่รู้เนาะ บอกแต่ไปใส่ในสงครามเนาะ อยู่ในโบสถ์นี่ก็มี ร้านอาหารนะจ๊ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันสิปิดเนาะ บ่มีคนขายของ ก็สิเงียบ แล้วสิเข้ามาแวะกินกาแฟจักแก้วนะจ๊ะก็บ่มีคนขาย เงียบกิ๊บ ในโบสถ์นี่เนาะจ๊ะเนาะนี่ ที่สมัยเพิ่นอันนี้เด้อจ้ะที่เพิ่นเฮ็ด เป็นสร้างน้ำบ้านเฮานี่จ้ะความลึกเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็สิมีแต่เงินแต่ทองอาจจะเต็มอยู่ในหั้น เป็น เพิ่นเฮ็ดไว้ทะลอกน้ำเนาะจ้ะสมัยพุ่นนะ นี่ก็เป็นอีกทาง ที่ชั้นสอง ชั้นสองเนาะ Did I believe ที่รักจะ Did can have place for bee. If go look somewhere like I no have place for they be.
Aha.
There they can be inside here. In have how many room there? Look.
You mean this like a barn?
Yeah.
Aha.
I can say real they have place for be somewhere go look own person like a where they can be, you know what I mean? Look, this very big room. นี่แล้วจ้ะพี่น้องทางในจ้ะ คิดว่า นี่เป็นห้องเนาะ อันนี้ นี่ก็เป็น อีกห้องหนึ่งนะจ๊ะ นี่ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดจั่งใดในห้องนี้มืดเด้อจ้ะเพราะว่ามันเพิ่นบ่มีไฟเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องหนึ่งจ้ะห้องใหญ่เด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ สี่ห้องใหญ่ห้อง นี่ข้างในเด้อจ้ะ ข้างในให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าห้องบักใหญ่ Did you see สิรักจ้ะ I will leave ไหมล่ะ When we have place for be look how is so ตัว นี่จะที่เพิ่น อาจสิบ่เห็นชัดเด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่เห็นไฟเนาะ
This the only not we they make this now new for kato.
อันนั้น mitä tämä on?
Aha, joo. Kin aha.
อันนี้ตอนนี้เพิ่นก็มาดัดแปลงเป็นเฮ็ดเป็นว่าถ้าสมมุติคนสิมาสัมมนาหรือหยังนะจ๊ะก็สิมา สัมมนานี่เป็นห้องสัมมนาของเพิ่นจ้ะ อันนี้อาจจะเป็นว่าห้องเพิ่นดัดแปลงเพิ่มเติมนะจ๊ะฟังทั้งสิ อันนี้ ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นห้องดัดแปลงเพิ่มเติม แต่ว่า กระเบิง ใหญ่นะจ๊ะ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าอันนั้นนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นฟังทางนี้เพิ่นเฮ็ดให้คนแบบว่ามาสัมมนาเนาะ พิพิธภัณฑ์ ตั้งแต่สมัย นี่จ้ะ ที่มีสมัยใหม่โบราณเนาะ เพิ่นก็สิมีแบบนี้สิมีบ้านเล็กบ้านน้อยหลาย อันนี้ก็เป็น โอ้ มันก็เป็นเสื้อผ้า นะจ๊ะ สิมืดแน่เด้อจ้ะพี่น้องเป็นเสื้อผ้าของเพิ่นเนาะสมัยพุ้นละ อันนี้ก็สิเป็น ชุดนักรบจ้ะที่เพิ่นใส่รบใส่อันนี้กันเนาะมันก็เป็นชุดเสื้อ นี่ก็เป็นหมวกจ้ะ
Armor.
นี่
Try on a suit and armor.
ชุดนักรบเพิ่นก็สิแตกต่างกันลวดลายเนาะ
There you can try.
อันนี้ก็สิเป็นใส่ของ
You see. So let's try.
มันก็สิเป็นมีใส่แขนนำเลยจ้ะ ชุดเพิ่นแต่ละชุดนี่ก็สิแตกต่างกันไป
Uusi tuotantoahan tämä on kuitenkin. Lugn
นี่จ้ะ
ja.
เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องอีพอเพิ่นลองชุด ทหารสมัยโบราณ ชุดสมัยเพิ่นรบกันตั้งแต่สมัยต้องใส่ดาบนะจ๊ะใส่ดาบใส่หอกนะ แล้วก็ นั่น
You want to try?
เนาะ อันนี้สิบ่ค่อย หนักจ้ะแต่ของจริงนี่อย่างหนักเด้ออันนี้ของก๊อปปี้จ้ะเพิ่นก๊อปปี้มาให้เบิ่งเนาะ
Onko nämä tehty alumiinista?
ว่าสมัยเพิ่นใส่แบบใด นี่จ้ะเฮาขึ้นมาชั้นสองแล้วจ้ะเนาะ แฮงใหญ่เด้พี่น้องโอ้ย บ่เข้าใจนี่คืออีหลีเด้อเพิ่นเฮ็ดใหญ่ขนาดเทิงๆนี่ชั้นสอง เพราะว่าไปบางหม้องเนาะจ้ะเพิ่นสิ บ่มีให้เฮาเบิ่งเลยจ้ะ ว่า ห้องน่ะสิ ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งจ้ะ ที่รักจ๋าโนนมัน we have to go there.
Aha, let's go.
Yeah, can go have people come too.
Yes. Lonely.
พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหญ่ขนาดเลยเนาะ โอ้ go to there. It have money room.
Tämä, mitä tämä on?
Look at how many, so many. Like a maze. Labyrinth.
นี่ไปเป็นรูดร่างอันเดียว
Tiny. Nice. Okay. I don't know.
นี่ก็ คือห้อง
What is this room?
มีห้องหลายจ้ะ
I don't know this. They are so small stairs. You look how people can go there.
Too small.
Walking, look how dangerous to walking this kind of stairs.
โอ้ยทั้งสั้นทั้งหน่อยจ้ะ บันไดขึ้นมาเนาะ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นได้เด้ นี่จ้ะอีกห้อง
This is nice seats.
นี่เป็นห้องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดความเหาะความอุ่นเนาะจ้ะ การดังไฟเนาะจ้ะ ใส่ไฟ ห้องใหญ่ขนาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ อันนั้นเพิ่นบ่ดังจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เบิ่งเนาะ ไปจ้ะ หลายห้อง แล้วก็ใหญ่ นี่ก็อีกเป็นห้องหนึ่ง ใหญ่คือกันจ้ะ โอ้
Yeah, so tiny, dangerous.
ไปเบิ่งมาหลายหม่องหลายที่แล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานข้างบน แต่ นี่
Oh, these stairs can use.
สิ เป็น
Why? So tiny. And this way is closed.
This one very big room. นี่ก็เป็นห้อง
You must go look there, have Hongnam up there.
ไม่เอาไม่ ก็
Go look real Hongnam.
เดี๋ยวนี่เลย จ้ะ
Go look.
เดี๋ยว This very big have too much room มันสิรักจาก this building.
Not say my go look there. Kyllä.
อีพ่อเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำดีจ้ะ
En minä tiedä, mitä se tässä tekee. Ehkä se nukkuu.
จ้ะพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดสมัยเพิ่นเนาะ
Varmaan.
นี่จ้ะ
Mut kato vessassa tonne.
นี่คือห้องน้ำ สมัยเพิ่นเนาะเพิ่นก็สินี่คือ
Menkää kurkkaan. Niin, siellä on vessa.
เพิ่นก็สิถ่ายสิเหี่ยวลงนี่แหละจ้ะ
Ei täällä ei ole mitään.
เพิ่นน่ะ
On siellä se vessa.
โอเคจ้ะเวสะ
Ei oo! Ei oo!
เวสะ
Over 400 years old.
นี่ของจริงเลยจ้ะพี่น้อง นี่ชุดเพิ่นชุดของจริงจ้ะ อันนี้
I think it's about 3 or 4 years.
1,600 ปี อันนี้ของจริงเลยจ้ะ This what year this one?
This sword like we learn to fighting, you see.
เบิ่งดาบเพิ่นจ้ะ
This is two-hand sword for medieval age. This like we learned.
นี่ดาบเพิ่นแล้วก็ สุด นี่ของจริงจ้ะอันนี้พอร่องคือของปลอมเลยจ้ะ What year this one? Same year, right?
1400-luku, that's over 600 years ago.
อันนี้ประมาณ600 ปีที่แล้วจ้ะ
This like we learn for fighting, same style, have long enough this one, you see, for two hand.
ย่อ เบิ่ง ย่ อย่ออัน เบิ่งดาบเพิ่นเปื่อยแล้วจ้ะพี่น้องเปื่อยเปื่อย
This for real.
เสื้อเพิ่นนี่ก็เป็นแบบว่าอันนี้ได้นี่ หนักขนาดจ้ะท่านแบบนี้เสื้อ อันนี้ของจริงเลยจ้ะ
In Finland there's a iron assembly, a smith
ของจริง อันนี้ก็สิเป็นอีกอย่างก็สิเป็นหนัง
take the original and redo all the same in the same quality.
เป็นชุดหนังจ้ะอันนี้
You understand?
นี่อยู่ข้างบนโบสถ์นะจ๊ะชั้นที่สองที่เฮามองไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนาะ งามจ้ะพี่น้อง งามขนาดแล้วก็โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่จ้ะ บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องว่าผิดมันบ่แม่น church จ้ะอันนี้เป็นเขาสั้นเก่าๆเนาะสมัยคนเพิ่นโบราณเพิ่นอยู่นะจ๊ะเพิ่นเฮ็ด อัน fighting อีหยังกัน รบกันนะจ๊ะอันนี้ เป็นบ้านหลังเพิ่นงามงามทิวทัศน์งามขนาดจ้ะนี่จ้ะก็เป็นอีกตึกหนึ่งเนาะ เป็นอันนี้เป็นตึกที่คน เขาเรียกว่า เป็นห้องขังนะจ๊ะเนาะ ห้องขังคนที่ชั้นล่างบางที่เพิ่นเบิ่งกันอยู่ชั้นล่าง ที่มีอยู่สองชั้นจ้ะ โอ้สามชั้นเนาะอีกพุ่นชั้นหนึ่ง เป็นชั้นที่สาม แต่ว่าเขาเจ้าก็จะให้เบิ่งเป็นบางครั้ง บางห้องก็บ่ได้เบิ่งแล้วจ้ะ
You never come to see real.
เนาะ เบ็ด อันนี้สิเป็นห้อง นี้เนาะ ย่อ นี่ห้องอาบน้ำห้อง ทำธุระเนาะ ธุระส่วนตัวอันนี้เป็นห้องที่เขาเจ้า อยู่ นี่จ้ะ นี่จ้ะสมัยก่อนเพิ่นอยู่ในคุกเนาะเพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดบางคนก็สิสานแหคือบ้านเฮานี่จ้ะ นี่ก็ ห้องนี้ก็สิอยู่สองคน อันนี้ก็โทษสิบ่หนักนะจ๊ะเพราะว่าหน้าต่างเปิด อันนี้ของเด็กน้อยอายุ10กว่าปีนะจ๊ะเพิ่นฆ่าคนแล้วก็เขาก็เอาเพิ่นมาขังไว้ในนี้เพิ่นฆ่าหมู่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยู่นี่ นี่สำหรับห้องที่เป็นของพวก เด็กน้อยอยู่ บางห้องก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่เป็นโทษสถานเบาด้วยจ้ะเพราะว่าโทษสถานเบานี่สามารถหน้าต่างสิแนมเห็นทางนอกได้แต่ว่าสถานหนักนี่หน้าต่างปิดหมดจ้ะสิบ่เห็นทางนอกทางในเลย แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ มีอยู่3ชั้นจ้ะอันนี้ที่เป็นเครื่องที่เฮ็ดให้ห้องหรือว่าให้ ตึกนี้อุ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ที่เป็น เจหรือว่าห้องขังเนาะจ้ะนี่เราไปเบิ่งมาบ่หั้นจ้ะ ที่กำแพงสูงๆนี่เนาะ ที่ โชว์พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าหั้นตอนนี้เราก็สิออกจากนี่แล้วจ้ะ นี่ก็เป็นบริเวณของที่ว่า เป็นนี่เนาะจ้ะสิเป็นแบบนี้เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง สิมีน้ำอันเฮ็ดคลองน้ำไว้ระหว่างแบบนี้จ้ะ ก็ทางนี้ก็ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้ จักแม่นเขาเจ้า เห็นอิหยังอยู่ในดินนะจ๊ะเขาเจ้ากำลังหาเบิ่งใหม่อีกจ้ะกางเต็นท์เนาะ เราสิจอดรถไว้นี่แล้วเราก็สิไปย่างจ้ะ ย่างในดอนป่ะไปย่างนำกันจ้ะพี่น้อง